พระเยซูบอกว่าเราจะไม่ทิ้งให้ท่านเป็นลูกกำพร้าเราอยากให้เจ้าเข้ามาเป็นลูกของเราเราคิดว่าเจ้าจะเรียกเราว่าพ่อและจะติดตามเราโดยไม่หันหนีอีกเลยและจะไม่หันหลังไปไหว้ผีอีกเลยพระเยซูสัญญาชีวิตใหม่ให้เรากลับมาเป็นลูกของพ่ออีกครั้งหนึ่งถึงแม้พ่อแม่จะลืมบุตรของตน แต่เราไม่เคยลืมลูกของเรา เยเรมีย์บทที่3ข้อ19ครับพระเจ้าพูดว่าเราเองลั่นวาจาไว้ว่าเรายินดีเหลือเกินที่จะปฏิบัติต่อเจ้าเยี่ยงลูกเยี่ยงอะไรนะ
ลูก
พระเจ้าอยากเป็นพ่อเราใช่ไหม
ใช่
และมอบดินแดนอันน่าปรารถนาแก่เจ้า
เจ้า
พระเจ้าบอกว่าดินแดนอันน่าปรารถนาพระเจ้าจะให้กับลูกและเป็นสมบัติอันงดงามที่สุดของชาติต่างๆเราคิดว่าเจ้าจะเรียกเราว่าพ่อและจะติดตามเราโดยไม่หันหนีอีกเลยวันนี้พระเจ้ากำลังพูดผ่านคำเทศว่าเราปรารถนาให้เจ้าเรียกเราว่าพ่อ
อืม
พระคัมภีร์สดุดีบอกว่าอะไรครับ ถึงแม้พ่อแม่จะลืมบุตรของตน แต่เราไม่เคยลืมลูกของเรา เราไม่เคยลืมประชากรของเราและพระคัมภีร์บอกว่าเรายินดี พระเจ้าดีใจ ที่จะปฏิบัติต่อเราเยี่ยงลูก และมอบดินแดนอันน่าปรารถนาสมบัติงดงามเห็นไหมครับ และพระเจ้าบอกว่าเราคิดว่าเจ้าจะเรียกเราว่าพ่อ และจะไม่หันหลังไปไหว้ผีอีกเลย เราอยากให้เจ้าเข้ามาเป็นลูกของเราอันนี้คือเสียงที่พระเจ้ากำลังพูดกับพี่น้องสารพีที่นี่จากฟ้าสวรรค์สู่กลางดวงใจของท่านในวันนี้
ฮาเลลูยา
แล้วถ้าคนรู้ตัวว่าคุณเป็นลูกพระเจ้าเราปรบมือให้พ่อดังๆรู้ไหมพระเจ้าตามเรายังไงครับ พระเจ้าลงมาเกิดในสภาพมนุษย์ชื่อเยซูแล้วมาตามเราเอง
อืม อืม
พระองค์ลงมาสวมสภาพเนื้อหนังครับแล้วเดินประกาศว่าเนี่ย ฉันมาไถ่แล้ว ผู้ใดก็ตามที่เชื่อวางใจในฉันจะกลับไปหาพระบิดาจะกลับไปคืนดีกับพระบิดา พระองค์ลงมาตามเรา และในยอห์นบทที่14ครับข้อที่18พระเยซูบอกว่าเราจะไม่ทิ้งให้ท่านเป็นลูกกำพร้าพระเยซูจะไม่ทิ้งให้ท่านเป็นลูกกำพร้าพระเยซูบอกว่าเราจะมาหาท่าน พระเยซูนั้นลงมาเพื่อตายบนไม้กางเขน นำมนุษย์ที่เป็นลูกกำพร้าหันหลังให้กับพระเจ้า ขับรถผิดทางคุณต้องกลับรถใช้ชีวิตที่บาปสกปรกคุณต้องกลับใจ คุณจะกลับใจได้ยังไงถ้าคุณไม่เจอทางกลับรถใต้สะพานพระเยซูมาทำทางนั้นให้ พระเยซูบอกว่าเราเป็นทาง ถ้ากลับบ้านไม่ถูกกลับไปหาพ่อไม่ถูกมองที่เยซูเยซูเป็นทาง
เอเมน
พระเยซูเป็นทาง ที่คนเล่ร่อนจะกลับไปหาพระเจ้า กลับไปคืนดีกับพระบิดา และพระองค์เป็นทางยังไงครับ ฮีบรูบทที่5ข้อที่8ถึง9พระองค์เป็นพระบุตรพระองค์ก็ทรงเรียนรู้ที่จะเชื่อฟังโดยการทนทุกข์เห็นไหม พระเยซูทนทุกข์ต่างๆทุกคนพูดตามทนทุกข์ต่างๆ
ทนทุกข์ต่างๆ
โดนต่อยก่อนดึงหนวดถุยน้ำลายใส่หน้าเขาเอามงกุฎหนามวางไว้บนหัวพระองค์ใช่ไหมครับหนามหนา3 นิ้ว มีพิษแทงหน้าปูดหน้าเบี้ยว หนามแทงหัวไม่พอเอาไม้อ้อตีหัวตีหัวจนแบบตำจนตาปูดบวมไปหมด พระคัมภีร์เลยบอกพระองค์ดูไม่เหมือนมนุษย์แล้วดูเหมือนก้อนอะไรบางอย่างสภาพพระองค์คือใครมองปุ๊บต้องเบือนหน้าหนีทนดูไม่ได้ พระองค์ทนทุกข์แสนสาหัสโดนเฆี่ยน39ครั้งที่หลังของพระองค์ เขาบอกว่าเนื้อหลุดออกมาเป็นแผ่นๆเห็นซี่โครงโผล่ เขาเอาพระองค์แบกกางเขนเอาตะปูแทงมือแทงเท้า ดึงไหล่พระองค์สองข้างให้หลุดแล้วเอาขึ้นพระองค์ไปเสียบประจานอยู่บนไม้กางเขนนอกจากเจ็บตัวแล้วเจ็บใจด้วย อับอายด้วย ทำไมพระองค์ต้องทนทุกข์และต้องให้พระองค์เพียบพร้อมพระเยซูจึงเป็นแหล่งกำเนิดแห่งความรอดนิรันดร์สำหรับทุกคนที่เชื่อฟังพระองค์ บาปนำไปสู่ความทุกข์ทรมานใช่ไม่ใช่
ใช่
ถ้าคุณอยากจะรอดจากความบาป ต้องมีใครบางคนมารับความทุกข์แทนคุณ พระเยซูมารับทุกข์ทรมานแทนคุณ บาปที่คุณทำทั้งหมดราคาที่คุณต้องจ่ายทั้งหมด ไม่ใช่มันดับสลายหายไปแต่มันย้ายไปอยู่บนร่างกายของพระเยซูคริสต์เหมือนคุณเป็นหนี้แต่เจ้าหนี้ย้ายที่ทวงไปทวงอีกคนนึง เขาไปทวงกับพระเยซู ใน2 โครินธ์บทที่5ประโยคนี้ซึ้งมากผมอ่านแล้วผมน้ำตาไหลทุกครั้งรู้ไหมพระคัมภีร์บอกว่าอะไร ผู้ที่ไม่มีบาป ยอมเป็นบาป ผมขยี้ตาอีกรอบหนึ่งฮะ ผู้ที่ไม่มีบาปยอมรับบาปเหรอไม่ใช่ ผู้ที่ไม่มีบาปยอมมีบาปเหรอไม่ใช่พระคัมภีร์บอกว่าผู้ที่ไม่มีบาปยอม เป็นบาปคำว่าเป็นบาปคือพระองค์ไม่ใช่แค่คนรับบาปแต่พระองค์เป็นบาปอยู่บนกางเขน ความชั่วช้า ความโสมมความคิดสกปรกของมนุษย์ตั้งแต่อดีตถึงที่สุดปลายของกาลเวลาทั้งหมดที่เราพูดทั้งหมดที่เราคิดทั้งหมดที่เราทำ มันย้ายที่อยู่ครับมันไปควบแน่นอยู่บนตัวของพระคริสต์ พระคริสต์จึงไม่ใช่แค่เป็นผู้ที่รับบาปแต่พระองค์ยอมเป็นบาป และพระคัมภีร์พูดต่อเพราะพระเจ้าเห็นแก่เรา พระองค์เห็นแก่เราคนชอบธรรมของพระองค์ มีใครบ้างยอมโดนเฆี่ยนเพราะรักเรา มีครับคือพระเยซู และพระเยซูรับทั้งหมดเพื่อเป็นแหล่งกำเนิดแห่งความรอด เมื่อก่อนฉันอยู่ในความมืดตอนนี้ฉันอยู่ในความ สว่างเมื่อก่อนฉันเหนื่อยเหลือเกิน เหนื่อยมากทำงานตากตามเหนื่อยพระเยซูคริสต์บอกว่าผู้ใดที่เหน็ดเหนื่อยและแบกภาระ เมื่อเข้ามาหาพระเยซูพระองค์จะให้เขาได้ พักสงบ พระเยซูสัญญาชีวิตใหม่ ให้เรากลับมาเป็นลูกของพ่ออีกครั้งหนึ่ง
อาเมน
เรามาดูอีกนิดหนึ่งได้ไหมครับ
ได้
โรมบทที่8ครับข้อที่1มีใครเคยทำบาปบ้างยกมืออ่านข้อนี้เสียงดังฟังชัดด้วยกันครับ
เพราะฉะนั้นไม่มีการลงโทษคนที่อยู่ในพระเยซูคริสต์
เพราะอะไรครับ เพราะโทษมันย้ายที่ลงคุณเลยไม่โดนลงโทษ พระองค์ตาย3วัน3วันนั้นพระองค์เป็นศพอยู่ในอุโมงค์ใช่ไหม จิตวิญญาณพระองค์ไปไหนครับ พระเจ้าตาย3วันจิตวิญญาณพระเยซูไปตกนรกเพื่ออะไรครับ เพื่อรับโทษแทนพวกคุณ พวกคุณเลยไม่ต้องไปตกนรกอีกแล้วมันเลยไม่มีการลงโทษสำหรับคนที่อยู่ในพระเยซู ยอห์น14ข้อที่6พระองค์บอกว่าเราเป็นหนทาง ลูกกำพร้ากลับบ้านไม่ถูกมีทางยัง อะไรคือทาง พระเยซูเป็นทางกลับไปหาพ่อ เราเป็นความจริง และเราเป็นชีวิต ไม่มีใคร จะกลับขึ้นสวรรค์ไปหาพระบิดาได้นอกจากผ่านมาทางพระเยซู ปรบมือให้พระเยซู มัทธิวบทที่10ข้อ40ครับผู้ที่ต้อนรับท่านทั้งหลายก็ต้อนรับเราผู้ที่ต้อนรับเราก็ต้อนรับพระองค์ผู้ทรงใช้เรามาพระเยซูกำลังจะบอกว่าใครก็ตามที่ต้อนรับผู้รับใช้ของพระองค์ก็ต้อนรับพระองค์ แต่ใครที่ต้อนรับพระเยซูก็ต้อนรับพระบิดา ยอห์นบทที่1ข้อ12ทุกคนที่ยอมรับพระองค์คือพระเยซูใช่ไหมทุกคนที่ยอมรับพระเยซูคือคนที่เชื่อในพระนามของพระองค์นั้นพระองค์จะประทานสิทธิให้เป็นลูกพระเจ้าทุกคนพูดตามฉันได้สิทธิ์แล้ว
ฉันได้สิทธิ์แล้ว
ฉันมีสิทธิ์แล้ว
ฉันมีสิทธิ์แล้ว
ที่จะเรียกพระเจ้าของอับราฮัมว่าพ่อ
ที่จะเรียกพระเจ้าของอับราฮัมว่าพ่อ
ฉันมีสิทธิ์แล้ว
ฉันมีสิทธิ์แล้ว
ที่จะขอพร
ที่จะขอพร
ฉันมีสิทธิ์แล้ว
ฉันมีสิทธิ์แล้ว
ที่จะหายโรค
ที่จะหายโรค
ฉันไม่ต้องพึ่งพากำลังตัวเองอีกแล้วอาเมน
อาเมน
เพราะพระเจ้าบอกว่าผู้ที่เชื่อในพระเยซูคริสต์นั้นก็ได้สิทธิ์ในการเป็นลูกพระเจ้า
ฮาเลลูยา
เมื่อท่านตัดสินใจเชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์ โอเค บาปท่านได้รับการอภัยอาเมน ฮัลโหล ประการที่สองท่านจะได้รับสิทธิ์ บางคนอาจจะไม่เคยได้รับสิทธิ์ในการเป็นลูกของพ่อที่ให้กำเนิดท่าน แต่วันนี้เมื่อท่านได้เชื่อวางใจในพระเยซูพระเจ้าบอกว่าพระเจ้าให้สิทธิ์ในการเป็นลูก อาเมน และประการที่สามทุกคนพูดตามประการที่สาม พระเจ้าจะให้พระวิญญาณแห่งลูกมาให้เรา เราเปิดในกาลาเทียบทที่4ด้วยกัน
และเพราะท่านทั้งหลายเป็นบุตรแล้ว
เป็นอะไรนะ
บุตรแล้ว
ท่านเป็นลูกพระเจ้ายัง
เป็นแล้ว
แล้วไงต่อ
พระองค์จึงทรงใช้พระวิญญาณแห่งพระบุตรของพระองค์
พระวิญญาณแห่ง
พระบุตร
ในภาษาอังกฤษคือพระวิญญาณแห่ง the Spirit of the Son พอพระวิญญาณแห่งพระบุตรหรือพระวิญญาณแห่งการเป็นลูกนั้นเข้ามาสู่ท่าน เข้ามาในใจใช่ไหมครับ ท่านจะร้องเรียกพระเจ้าว่าอับบา ทุกคนพูดตามอับบา
อับบา
อับบาแปลว่าอะไร
พ่อ
แต่ถ้าท่านไม่ถนัดคำว่าอับบาท่านก็ใช้คำว่าป้อ ป้อจ๋า เมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นเทลงมาแตะท่าน พอพระวิญญาณแตะท่านในใจ เรามาดูในโรม พระองค์จะให้ ท่านเป็นพยานในใจอ่านด้วยกันครับ1 2 3
พระวิญญาณนั้นเป็นพยานร่วมกับจิตวิญญาณของเราว่า เราเป็นลูกของพระเจ้า
มีใครบ้าง ที่รู้สึกว่ายังไม่เข้าใจว่าเป็นลูกพระเจ้ามันเป็นยังไง มีใครบ้างที่รู้สึกว่ารู้จักพระเจ้าเป็นพ่อในหัวแต่มันยังไม่ตกลงไปในจิตใจหรือจิตวิญญาณมีไหม เดี๋ยววันนี้พอผมวางมือ ผมจะบอกว่าป้อ ฮักเจ้า หากคุณอยากจะร้องไห้คุณร้องไห้ออกมาได้เลย หากคุณอยากจะหัวเราะด้วยความสุขคุณหัวเราะได้เลย อาเมน หากคุณอยากลงไปนอนเพื่อขอพรกับพ่อคุณสามารถทำได้เลย วันนี้ พระวิญญาณของพระเจ้า จะลงมาเพื่อช่วยให้จิตใจของท่านเป็นพยาน เห็นไหม เป็นพยานด้วยกันกับจิตใจของเราว่าเราเป็นใครครับ และผมอยากจะหนุนใจท่านว่าหลังจากท่านเดินออกไปจากอาคารนี้ ให้ท่านรู้ว่าท่านมีผู้ผู้หนึ่งที่พร้อมจะฟังท่านตลอดเวลา หันไปหาสามีก็ไม่ช่วย น้องชายก็ไม่รับโทรศัพท์ เจ้าหนี้ก็เคาะบ้านอยู่นั่นแหละเอาน้ำมันมาราดหน้าบ้านแล้ว ท่านสามารถทำแบบนี้ครับ จำไว้นะครับถ้าหัวสมองคิดไม่ออกใช้หัวเข่า แล้วก็หลับตายิ้มเลยนะบอกพ่อจ๋า ป้อฮักป้อฮักหนู ปีนี้หนูจะไม่ต้องเผชิญทุกอย่างลำพังแล้ว หนูจะมีป้ออยู่กับหนู และให้เราขอพระเจ้าบอกว่าลูกก็สามารถขอจากพ่อ พระคัมภีร์พระเยซูบอกว่าอะไรรู้ไหมครับขนาดเราเป็นมนุษย์คนบาปลูกขอขนมปังมีพ่อคนไหนบ้างยื่นก้อนหินให้ แล้วถ้าลูกขอปลามีใครบ้างยื่นงูเห่าให้มีไหม พระเยซูคริสต์บอกว่าขนาดเราเป็นมนุษย์คนบาปลูกขอเราเรายังให้อะ แล้วพระบิดาที่ประเสริฐในสวรรค์ล่ะ พระองค์จะให้กับผู้ที่ขอ จากพระองค์และพระองค์ก็บอกว่าจงขอและจะได้ จงหาและจะพบ จงเคาะสวรรค์จะเปิดให้แก่ท่าน ผู้ใดที่ชอกช้ำเจ็บใจ วันนี้คุณขอสิครับพ่อคะพ่อจ๋ารักษาหัวใจหนูหน่อย พ่อหนูขัดสนยากจน พ่อหนูกำลังจะขายที่พ่อช่วยหนูหน่อย หรือบางคนบอกว่าพ่อหนูอยากได้รับการรักษาที่หัวใจหนูเป็นลูกกำพร้า วันนี้พระวิญญาณของพระเจ้านั้นจะเสด็จลงมาเข้าไปในหัวใจของท่าน ไม่เว้นแม้แต่คนเดียว